<coughs> ทุกคนครับ ผมคิดว่า ผมขี้เกียจรอละ ผมว่าเดี๋ยวผมเปิดหน้าเลย เอาล่ะ ผมยัง พร้อมแล้วกดไลค์ เรียกว่าเปิดแล้วนะครับ ขี้เกียจรอ อืมอันนี้ขี้เกียจรอจริงนะ มาดูถ่ายรูปไม่ได้ โอเคพอ